สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องบิวอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้น้องบิวนะคะก็จะมาแจ้งนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ บริษัทสองโชคเฉลียวค่ะ มีบริการให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ มีบริการให้ ลูกค้าที่มีบัตรประชารัฐนะคะ ได้เข้ามาเลือกสินค้ากับทางบริษัทสองโชคเฉลียวนะคะค่ะ ทางร้านเรานะคะก็มีมาตรการนะคะ โดยการ ให้กับลูกค้านะคะที่เข้ามานะคะ ค่ะ เรา จะมีจุดรอ คิวนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ จุดรอคิวค่ะสำหรับที่ลูกค้ามาหลายๆคนนะคะ แล้ว ห่วงเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ก็มีบริการจุดยืนให้กับลูกค้าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องบิวก็จะมาแจ้งเรื่องบัตรประชารัฐนะคะสำหรับลูกค้าที่มานะคะ กรุณานะคะ ยืนรอตรงจุดคิวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ขอรบกวนนะคะ ลูกค้าที่มาบริการนะคะ ช่วยสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ ค่ะ นะคะบัตรประชารัฐ นี่นะคะ ค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ก็มีสินค้ามากมายนะคะ ลูกค้า ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สินค้าทางร้านเราราคาปลีกส่งนะคะ ขายในราคาเบาๆกันเลยทีเดียวค่ะ และทางร้านเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างนะคะ ก็ ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาเลือกชมสินค้าในร้านของเราได้เลยนะคะ
แต่แคลอรี่เกินแคลอรี่พอเจ็ดพันปุ๊บอะมันก็จะเกินขึ้น เออแล้วก็คอเลสเตอรอลมันก็จะขึ้น ก็เลยให้แบบว่าให้กิน เดียวอะเออกิน
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ inbox หรือสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีบัตรประชารัฐนะคะ รบกวนลูกค้าช่วยแจ้งรหัสให้กับทางร้านด้วยนะคะ รหัสบัตรประชารัฐนะคะ ค่ะ เพื่อที่ทางร้านจะได้ทำการ
กินอะไรก็จะอ้วน
กดบัตรให้กับลูกค้านะคะ
พออายุสี่สิบสี่ปีอะการเผาผลาญจะลดลงใช่ป่ะคนเราปกติอะเผาผลาญได้ยี่สิบห้าปีใช่ป่ะพอ ที่ใหม่ๆอ่ะของสามสิบหกแบบให้ทองถามอ้วนเลย อายุเซลเออลืมพูดถึงอายุเซล อายุเซลสี่สิบห้าเนี่ยถือว่าแก่กว่าแก่
ทางร้านก็มีสินค้ามากมายนะคะ คุณลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ
ตอนแรกเราเรามีร่างกาย
ติดต่อสอบถาม inbox มาได้เลยนะคะ ทางเพจ
เนี่ยเล่าให้ฟัง
สองโชคเฉลียวนะคะ
ได้เป็นคุณครูหนึ่งคน
นี่ค่ะ
ฮะได้ก็เดี๋ยวสร้างได้หรอปาก็สร้างได้แต่เดี๋ยวให้หนูวางก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เอาอยู่เลยอะตอนเนี้ย
นี่ค่ะ
น่า น่ากลัวกว่าอยู่อีก
นี่นะคะของทางร้านเรานะคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
ก็ประมาณแปด
ติดต่อมาได้เลยนะคะ
สอง
ค่ะ
ต่อต่อเลยต่อเลยยาวนี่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  ยาวตรงนี้เลยครับนะ แล้วก็บอกวิธีจ่ายตังค์กันได้ตรงหน้านี้เรามีที่สเปรย์ฉีดมีที่อะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะจ๊ะ
ค่ะ นี่นะคะ จุดให้บริการของเรานะคะ
มาเลย อืม
ก็เป็นจุด เอ่อชำระบิลนะคะ คือด้านนี้นะคะ
อืม
เรามีเจลล้างมือให้กับลูกค้านะคะ
มีสเปรย์ฉีดด้วย
นี่ค่ะ มีสเปรย์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม inbox มาได้เลยนะคะ เบอร์ค่ะ เบอร์ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยต่อไปอ่ะเนี่ยของพี่เทพอ่ะในเนี้ย
นี่นะคะ
ไขมันพอกกระเพาะพี่ก็บอกว่า คิว อาร์ ที่อันตรายอ่ะเออเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมนวด ยาสระผม หรือว่าจะเป็นแฟบผงซักฟอกนะคะ
ก็จะแย่
ยาน้ำยาปรับผ้านุ่ม สบู่ ของใช้ต่างๆนะคะ ทางร้านเรามีให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ
เอาดูก็
นี่ค่ะ
จะดูพวกใต้ผิวหนัง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยของพี่เทพ
นะคะ
ห้า
ค่ะ
ห้าอันตราย
ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ น้องบิวก็ต้องขอนะคะ จบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ร้อย